สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำสั่งวนลูปนะครับ คำสั่งวนลูปก็คือจะทำงานแบบซ้ำๆจนกว่าเงื่อนไขนั้นจะเป็นเท็จนะครับ ก็จะออกจากการวนลูปอ่ะคำสั่งวนลูปนั้นก็จะมีอยู่ สามคำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่ง for คำสั่ง while แล้วก็คำสั่ง do while นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำสั่ง for กันก่อนนะครับ ก็คือคำสั่ง for เนี่ยจะใช้กำหนดจำนวนครั้งในการวนลูปแบบชัดเจนเลยนะครับ ว่าเราต้องการวนลูปกี่ครั้ง โดยคำสั่ง for นะครับจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือเป็นส่วนค่าเริ่มต้นนะครับ จะทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของเงื่อนไขที่เราเช็คดูนะครับ ส่วนที่สามครับก็จะเป็นส่วนของการดำเนินการนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นข้างในปีกกานะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่เราต้องการให้ทำแบบซ้ำๆนะครับ มาเริ่มที่โค้ดนะครับ ผมกำหนดให้ค่า integer นะครับ i นะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์ แล้วก็เงื่อนไขในการเช็คนะครับ i น้อยกว่าเท่ากับสิบนะครับ ซึ่ง i ของเรามันเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมครับ ศูนย์มันน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับสิบ คือเงื่อนไขมันเป็นจริงนะครับ มันก็จะทำคำสั่งนี้นะครับ ก็คือ print คำว่า test for loop ออกมานะครับ แล้วก็ต่อด้วยค่า i นะครับ ก็คือค่าศูนย์ตรงนี้ แล้วก็ delay อ่ะหนึ่งร้อย millisec นะครับอ่ะพอจบคำสั่งที่ delay หนึ่งร้อย millisec มันก็จะทำคำสั่งนี้นะครับ ก็คือ i บวกบวก ก็คือบวกไปอีกหนึ่งอ่ะตอนนี้ i มีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วนะครับ i มีค่าเท่ากับหนึ่งมาแล้วกลับเข้ามาเช็คที่เงื่อนไขอีกครั้งครับหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับสิบเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ มันก็จะกลับมาทำคำสั่งนี้ต่อนะครับ พอทำคำสั่งตรงนี้เสร็จ มันก็กลับบวกขึ้นอีกหนึ่งจากหนึ่งบวกไปอีกหนึ่งก็เป็นสองนะครับ เงื่อนไขก็เป็นจริงอีกสองน้อยกว่าเท่ากับสิบนะครับ โอเค มันก็เงื่อนไขเป็นจริง มันก็จะปริ้นคำสั่งนี้เพิ่มครับ จนกว่าวนไปครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะแล้วก็เป็นค่าที่สิบเอ็ดนะครับ พอพอเป็นค่าที่สิบเอ็ดปุ๊บเช็คอีกรอบนะครับ สิบเอ็ดน้อยกว่าเท่ากับสิบเงื่อนไขมันเป็นเท็จแล้วนะครับ พอเป็นเท็จ มันก็จะกระโดดออกจากลูปนี้ทันที แล้วก็ delay อีกสิบวินะครับ ผม delay อีกสิบ สิบวิอ่าเพื่อต้องการดูค่าให้ค้างไว้นะครับ ดังนั้นโค้ดตัวนี้ครับ มันก็จะ print test for loop เนี่ยครับ ค่า ศูนย์ จนถึง สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองอัปโหลดโค้ดกันนะครับ อัปโหลดโค้ดนะครับ โอเค ดูตรง Serial Monitor นะครับ อ่ะ จะสังเกตเห็นว่า print ศูนย์ถึงสิบ นะครับ พอค่าที่ สิบเอ็ด มันก็จะหลุดออกจาก loop for ทันทีนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับคำสั่ง for ครับคำสั่งวนลูปคำสั่งต่อไปนะครับ ก็คือคำสั่ง while loop นะครับคำสั่งนี้ก็จะทำงานวนลูปแบบซ้ำๆนะครับ จนกว่าเงื่อนไขในวงเล็บนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเท็จก็จะหลุดออกจากลูป while ทันทีนะครับ โอเคครับ มาดูคำสั่งที่ผมเขียนขึ้นนะครับ อันดับแรกผมกำหนดค่า x เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ y นะครับ เงื่อนไขคือ x น้อยกว่าสิบนะครับ ตอนนี้ x ของผมค่าเท่ากับศูนย์นะครับ น้อยกว่าสิบอยู่แล้ว เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ เงื่อนไขเป็นจริง ผมก็กำหนดให้ x บวกบวก ตอนนี้ x บวกบวกไปแล้วนะครับ x จะมีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า test while loop นะครับ แล้วก็ต่อด้วยค่า x นะครับ ตอนนี้คำสั่งที่พิมพ์ออกมาก็จะเป็น test while loop แล้วก็ค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ delay หนึ่งร้อย millisec อ่ะแล้ววนกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ x ของเราเป็นหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ เช็คอีกที x มันน้อยกว่าสิบนะครับ เงื่อนไขเป็นจริงอีก x บวกบวกนะครับ ก็คือตอนนี้พอผ่านคำสั่งนี้ไปครับ x จะมีค่าเท่ากับสองแล้วนะครับ แล้วก็ print test while loop ออกมา แล้วก็พิมพ์ค่า x เป็นสองนะครับ แล้วก็ delay หนึ่งร้อย millisec นะครับ มันก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช็คเช็คไปเรื่อยๆ จนค่า x นะครับ เป็นเก้านะครับ วนจนกว่าค่า x เป็นเก้าแล้ว x เป็นเก้าครับ มันยังน้อยกว่าสิบอยู่นะครับ ก็คือเงื่อนไขยังเป็นจริง x บวกบวกนะครับ พอผ่านคำสั่งนี้ไป x เป็นสิบแล้วนะครับ test while loop นะครับ ก็จะพิมพ์จะพิมพ์คำว่า test while loop ออกมา แล้วตามด้วยค่าสิบนะครับ แล้วก็ delay หนึ่งร้อย millisec ครับ แล้ววนกลับไปนะครับ ตอนนี้ค่า x เป็นสิบนะครับ x เป็นสิบน้อยกว่าสิบไหมอ่ะ เงื่อนไขเป็นเท็จแล้วนะครับ มันก็กระโดดออกจากลูป while ทันทีนะครับ ดังนั้นคำสั่งนี้ครับ มันก็จะพิมพ์คำว่า test while loop หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ โอเค อัปโหลดโค้ดนะครับ มาดูผลลัพธ์กันครับ โอเค มันก็จะพิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่ง while loop ครับผม โอเค จบไปครับ ต่อไปคำสั่ง do while นะครับ คำสั่ง do while ครับ ก็จะทำงานในลักษณะเดียวกับ while loop เหมือนกัน แต่จะแตกต่างที่เงื่อนไขที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ มันจะอยู่ส่วนท้ายของ loop นะครับ นั่นหมายความว่า loop do ครับ จะมีการทำงานอย่างน้อยก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ จะเห็นสังเกตเห็นว่า while จะอยู่ส่วนท้ายครับของ do นะครับ ตรงนี้จะมีการตรวจสอบเงื่อนไขอยู่ส่วนท้ายนะครับ ก็คือคำสั่ง do ครับ มันจะทำงานในส่วนนี้ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไขอะเป็นจริงไหม ถ้าเป็นจริงก็กลับไปที่ทำที่ do ใหม่ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับ จนกว่ามันจะเป็นเท็จ โอเค มาดูที่โค้ดนะครับ โค้ดของผมครับ ที่แรกผมกำหนดให้ y นะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์ มาเข้าที่ do ก่อนนะครับ y บวกบวกนะครับ พอผ่านคำสั่งนี้ไปครับ y จะมีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ผมก็ให้ปริ้นตัวอักษรออกมาครับ test do while loop นะครับ แล้วตามด้วยค่า y ก็คือค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ delay หนึ่งร้อย millisec แล้วก็เช็คเงื่อนไขว่า y น้อยกว่าสิบเป็นจริงไหม โอเค ตอนนี้ y ของเราเป็นหนึ่งอยู่นะครับ มันน้อยกว่าสิบมันเป็นจริง มันก็กลับไปทำใหม่ แล้วก็มาเจอ y บวกบวกครับ อ่า เมื่อกี้มันเป็นหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ บวกบวกไป มันก็กลายเป็นสอง อ่า ต่อมาก็ปริ้น อ่า test do while loop นะครับ ค่าสองออกมา แล้วก็ปริ้นค่า y ตามออกมานะครับ delay หนึ่งร้อย millisec แล้วก็มาเช็คเงื่อนไขอีกครั้งว่าเป็นจริงไหม โอเค เป็นจริง มันก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นจริง อ่ะ บวกค่า y ไปเรื่อยๆนะครับ จนค่า y มีค่าเท่ากับสิบนะครับ บวกบวกตรงนี้ มีค่าเท่ากับสิบ อ่ะ เรามาเช็คเงื่อนไข พอสิบนะครับ น้อยกว่าสิบ มันเป็นเท็จแล้วนะครับ มันก็จะหลุดออกจากลูป do while ทันที ดังนั้นคำสั่งนี้ครับ มันก็จะทำการปริ้นคำว่า test do while loop นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค มาอัปโหลดโค้ดครับ อ่ะ มาดู Serial Monitor นะครับ โอเคครับ มันก็จะปริ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค นี่ก็เป็นคำสั่ง do while นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคำสั่งวนลูปสามคำสั่งนี้ครับ ก็คือ for while แล้วก็ do while ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ